ต้องผิดสัญญาเช่าซื้อกี่งวด ไฟแนนซ์ถึงจะมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญา และมีสิทธิ์ยึดรถกลับคืนได้ วันนี้นะครับ ผมก็มีข้อข้อกฎหมายที่ผมก็อ่านแล้วก็ฟังมาจากทนายความก็ดีใน TikTok ก็ดีนะครับ แล้วก็อ่านหนังสือที่สนใจก็ดีนะครับ ผมก็ศึกษามาได้ความว่าสัญญาเช่าซื้อเนี่ยนะครับ มันเป็นสัญญาหนึ่งในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในลักษณะของสัญญาเนี่ย ถ้าเป็นไปตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ที่บัญญัติออกมาเนี่ยก็เอาไว้ควบคุมในการทำสัญญาระหว่างระหว่างชาวบ้านด้วยกันนะครับ เอกชนด้วยกันเนี่ย การเช่าซื้อรถก็คือการเอาของของคนอื่นมาก่อนนะครับ แล้วก็ผ่อนชำระไปจนหมดทั้งหมดแล้วนะครับตัวทรัพย์สินที่เราเอามาใช้เนี่ยมันก็จะเป็นกรรมสิทธิ์ของเราของคนผ่อนนะครับพูดภาษาง่ายๆเนาะทีนี้พอเป็นประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยเขาเขียนบอกว่าถ้าถ้าคนเช่าซื้อเนี่ยไม่ชำระสองงวดติดต่อกันเดี๋ยวสองงวดติดติดกันเขาบอกงั้นนะครับให้ผู้ให้ผู้เช่าให้ผู้ให้เช่าซื้อก็คือพวกไฟแนนซ์ก็ดี พวกธนาคารก็ดีนะครับ มีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาได้นะครับ ตัวนี้ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากจากกฎหมายปัจจุบันนะครับ กฎหมายปัจจุบันเนี่ยก็จะมีพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็เมื่อมีพรบออกมาปุ๊บเขาก็ไปทำประกาศ ประกาศอ่าเขาเรียกประกาศเดี๋ยวผมอ่านก่อน ประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจให้เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญาพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอ่าทีนี้เรามาดูประกาศข้อห้าเนี่ยเขาก็เขียนไว้ว่าในสัญญานะครับที่ไฟแนนซ์ให้เราเซ็นเนี่ยจะต้องมีข้อความมีสาระสำคัญในสัญญาตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ ข้อห้าวงเล็บวงเล็บสี่นะครับก็บอกว่าต้องเขียนไว้นะก็คือเขียนไว้ว่าในกรณีผู้เช่าซื้อผิดนัดชำระค่าค่าเช่าซื้อรายงวดสามงวดติดติดกันเห็นไหมครับอ่าและผู้ให้เช่าซื้อมีหนังสือบอกกล่าวไปถึงผู้เช่าซื้อเนี่ยอ่าอย่างน้อยเนี่ยให้ชำระเงินเนี่ยอย่างน้อยสามสิบวันเห็นไหมครับถ้าละเลยถ้าถ้าเราอ่ะไม่ละเลยไม่ชำระหนี้เขาเนี่ยตามที่เขาทวงถามมาอีกเนี่ยอย่างน้อยสามสิบวันแล้วเนี่ยเขาก็คือไฟแนนซ์หรือธนาคารก็จะมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเราได้ตัวนี้นะครับอันนี้ประเด็นหนึ่งถ้าเรานับกันง่ายๆนะครับกฎหมายนี้น่าจะเป็นกฎหมายเฉพาะเลยไว้สำหรับควบคุม ควบคุมสัญญาในการทำสัญญา เพราะฉะนั้นกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาอาจจะเขียนยกเว้น ให้บางบังคับเขียนตามนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านับไปแล้วสามงวดติดติดกัน งวดหนึ่งก็ประมาณสามสิบวันละมั้งเนาะสามสิบวันสามงวดก็เก้าสิบวัน แล้วบวกกับ เวลาอย่างน้อย อที่เราต้อง ได้รับหนังสือบอกกล่าวปฏิบัติตามหลังจากนั้นอีกสามสิบวันรวม รวมกัน ก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับที่เราจะ ได้มีเวลาหายใจหายคอ ว่าจะเอายังไงดีจะคิดดำเนินการต่อกันยังไงดีนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้เมื่อมีการบอกเลิกสัญญาแล้วเนี่ย บาง ในทางกฎหมายเนี่ย คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายก็ต้องกลับคืนสู่ฐานะเดิมฐานะเดิมนะครับ เหมือนกับว่าเราไม่เคยมีสัญญาอะไรต่อกันมานะครับ สิทธิและหน้าที่ต่างๆเราก็ควรที่จะเป็นไปตามกฎหมายก็คือคืน คืน รถที่เราเช่าซื้อมาถ้าเรา ผิดนัดผิดสัญญาเนาะ เป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ ที่จะต้องคืนแต่บางทีบางท่านที่ผมฟังจากทนายบาง ทนายบางคนบางท่านนะครับซึ่งก็จะไม่เหมือนกัน บางท่านก็บอกว่า ไม่ต้องคืนหรอกเพราะว่าเขายังไม่มีสิทธิ์มาตามยึดรถเราได้ เขาถ้าเขาจะยึดรถเราเขาต้องไปฟ้องศาลเนาะ ให้ศาลพิพากษาให้คืนรถเราถึงจะต้องคืนแต่ในมุมมองทัศนะความเห็นส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมก็มองอาจจะมอง ไม่เหมือนกันกับบางท่านเนาะบาง ผมมองว่าบางทีไฟแนนซ์เนี่ยเขามองด้วยความยุติธรรมเขาก็เป็น เจ้าของทรัพย์สินอยู่ที่เขาให้เราใช้รถ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ย่อมมีสิทธิ์ติดตามเอารถคืน ตามกฎหมายแพ่งเลยแหละ กฎหมายแพ่งมาตรา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ เจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยย่อมมีสิทธิ์ติดตามเอารถกลับคืนไปนะครับ แต่ว่า บางบางบางท่านก็บอกว่าเอาเอาไม่ได้เอาคืนไม่ได้เนาะแต่ว่า แต่แต่ของกับผมเนี่ยผมก็บอกว่ามองมองว่ามันน่าจะยึดได้อยู่ นะครับสำหรับไฟแนนซ์แต่ทางที่ดีอ่ะถ้าเราผิดนัด เราก็ควรจะ ยึดถือสัญญาเคารพในสัญญาระหว่างคู่สัญญาเรา ก็ ก็ควรจะต้องคืนเขาโดยดีนะครับ